สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านมือสอง by ไพวันนะคะ จะพามาชมบ้านหมู่บ้านบางบอนการ์เด้นสองค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะจะตั้งอยู่ถนนบางบอนสี่นะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้จะสามารถทะลุได้หลายเส้นทางเลยค่ะ ทั้ง สามารถจะเข้าทางบางบอนห้าก็ได้ บางบอนสามก็ได้ หรือว่าจะเข้าทางเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดหรือว่าเพชรเกษมหกสิบเก้าก็ได้ค่ะ ก็มันจะก็จะทะลุกับเอ่อถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จุดเด่นก็คือเราเข้ามา อันนี้คือจะเป็นถนนเส้นหลักของบางบอนสี่นะคะ คือเข้ามาในหมู่บ้านนิดเดียวค่ะ ก็จะอยู่ซอยที่สอง เข้ามาจนสุดซอยก็จะเห็นบ้านอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยค่ะ บ้านหลังนี้พื้นที่ สิบหก ตารางวานะคะ วันนี้จะพาเข้าไปชมข้างในกันว่าตกแต่งเสร็จแล้วออกมาจะเป็นยังไงนะคะเชิญค่ะ พอเปิดประตูบ้านเข้ามานะคะ จุดเด่นของบ้านมือสอง by ไพวันนะคะ เราก็จะเริ่มปูกระเบื้องลงจอดรถ แล้วก็ทำหลังคาลงจอดรถให้ใหม่นะคะ อันนี้คือพื้นถนนหน้าบ้านค่ะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็ในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ ส่วนประตูตรงนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนใหม่ค่ะ ลายกระเบื้องก็จะเป็นลายเบสิกของเราเลยนะคะ จะเป็นพื้นแบบพื้นไม่ลื่นค่ะ เป็นสีเทานะคะ เป็นบ้านจะเป็นสีเทาตัดด้วยลายกระเบื้องสีออกเทาๆนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือและขวามือเราก็จะทำระแนงตรงนี้นะคะ กั้นระหว่างบ้านสองหลังเพื่อจะได้เป็นมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ หลังคาก็ทำให้เรียบร้อยเลยค่ะ เราจะเข้าไปชมข้างในกันนะคะ พอเข้ามาภายในบ้านนะคะ เราก็จะปูด้วยลายกระเบื้องเป็นอีกลายหนึ่งค่ะ จะเป็นเราจะใช้กระเบื้องนะคะ เป็นเอ่อออกเงาเงานะคะ จะไม่จะไม่ใช่กระเบื้องออกสีด้านอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ทำให้ห้อง ภายในบ้านดูน่าอยู่มากขึ้นค่ะ มันจะได้สะท้อนเล่นกับแสงนะคะ นี่ค่ะ ฝ้าเราก็ทำใหม่หมดเลยนะคะตรงนี้ ภายในชั้นล่างนะคะ ก็จะมีหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องครัวก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนห้องครัวด้านหลังมือด้านหลังบ้านนะคะ เราก็จะปูด้วยกระเบื้องใหม่หมดทั้งหลังเลยค่ะ เช่นเดิมค่ะ พื้นเราก็จะเป็นพื้นออกด้านๆนิดนึงนะคะ จะออกไม่ลื่น ส่วน เอ่อ กำแพงนะคะ เราก็จะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ กระเบื้องเราก็จะปูชิดฝ้าเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดง่ายค่ะ จะมีลูกเล่น เอ่อ เป็นลาย เป็นลายสีดำตัดด้วยลวดลายตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตัดด้วย แล้วก็มาตัดด้วยลายหินอ่อนตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็เป็นส่วนที่เราก่อขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าเป็นบ้านก่อนหน้านี้ก็คือ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แบบว่าไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาปูกระเบื้องให้ใหม่ แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัวให้ขึ้นมาใหม่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของบ้านมือสอง by ไพวันนะคะ สามารถเก็บของอะไรไว้ได้ตรงนี้เราก็ทำเป็นสุขภัณฑ์ใหม่ติดตั้งให้ใหม่เรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะพาไปชมห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหลังนี้นะคะ จะเล่นลูกลายกระเบื้องค่อนข้างแตกต่างไปจากบ้านทุกๆหลังนะคะ ก็คือจะเป็นสามลายเลยค่ะ สุขภัณฑ์ก็คือจะเป็นสุขภัณฑ์ใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ชักโครกหรือว่าอ่างอาบน้ำกระจกฝักบัวต่างๆค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ เราก็เช่นเดิมค่ะ เริ่มปูกระเบื้องใหม่ตั้งแต่พื้นที่จะไปห้องนอนและห้องน้ำนะคะ ทั้งหมดจะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะคะ ห้องนอน เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปดูนะคะ ก็จะปูกระเบื้องใหม่หมดเลยค่ะตรงนี้ ทำฝ้าติดมุ้งลวดอะไรให้ใหม่หมดเลยค่ะ นี่จะเป็นห้องที่หนึ่งนะคะ ถัดจากห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ด้านซ้ายมือ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ เราก็จะใช้เป็นลายหินอ่อนตัดด้วยคั่นด้วยสีดำนะคะ เป็นเบสิกของเรา เช่นเดิมค่ะ ก็คือสุขภัณฑ์นะคะ จะเป็นใหม่หมดเลยค่ะ พื้นเราก็จะใช้เป็นพื้นที่ไม่ลื่นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะ เวลาอาบน้ำ กระเบื้องก็คือปูชิดฝ้าค่ะ ชั้นสอง อันนี้จะเป็นภาพออกรวมๆนะคะ ก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งดูเป็นสไตล์แบบสะอาดสะอาดค่ะ สีขาวตัดดำนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องนอนห้องสุดท้าย ซึ่งจะอยู่โซนด้านหน้าบ้านนะคะ กระเบื้องเราก็เป็นปู พื้นเดียวกันหมดเลยนะคะ กระเบื้อง สำหรับห้องนอนสามห้องจะต่างกันแค่ห้องน้ำค่ะ ที่จะเลือกเป็นใช้กระเบื้องเอ่อแบบไม่ลื่นนะคะ ฝ้าก็คือทำใหม่ ด้านหน้าก็จะมีระเบียงให้ตากผ้าค่ะ ออกมานั่งชมวิวตอนเย็นๆก็ได้ค่ะ ตรงระเบียงเราก็จะปูให้ใหม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นพื้นแบบไม่ลื่นค่ะ จะใช้ลวดลาย โทนสีน้ำตาลนะคะ อันนี้อย่างที่แจ้งนะคะว่าตรงนี้จะเป็นถนนบางบอนสี่ ซึ่ง ปากซอยอย่างนี้ก็จะมีเซเว่น มีของกินตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อย ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตก นี่ก็จะเป็นหลังคาโรงจอดรถของเรานะคะ บ้านจะอยู่สุดซอยเลยค่ะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจบ้านมือสอง by ไพวันนะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรด้านท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแนบเบอร์โทรคุณไพวันกับคุณปุ้ยไว้ให้ค่ะ หรือว่า ลูกค้าอยากดูรูปบ้าน อัปเดตการตกแต่งต่างๆนะคะ หรือว่าบ้านเข้ามาใหม่ ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Page ได้เลยค่ะ จะ แนบเอาไว้ท้ายคลิปเช่นกันค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ